ของ Golden Boy เดี๋ยวดูว่าองศาครับจะเซฟได้หรือไม่ครับวัดหัวจิตหัวใจครับ
โดย Golden Boy ครับจะเป็น ทีมที่ยิงก่อนครับ
ยิงโอ้โหเข้าไปครับซันเดย์แล้วยิงด้วยความมั่นใจครับ
คนที่หนึ่งเข้าครับ Golden Boy คนที่หนึ่งครับของแท็กทีมพิงครับ ในชุดแรกครับจะทำการชิง 3 ลำดับ
1-0 ครับ Golden Boy ขึ้นนำไปก่อนครับ
ตำแหน่งผู้เล่นก่อนครับในกรณีที่เสมอกันครับจะต้อง sudden death 1-1ครับจนกว่า จะพบนะครับผู้ที่ ชนะในการยิงที่จุดโทษครับ
โอ้ช่วง การดวลจุดโทษในกองเชียร์นี่ทางบ้านเนี่ยเข้ามาดูเยอะมากเลยครับ เยอะแบบนี้ก็ฝากโปรโมทบอลโต้ไว้เลยนะฮะจังหวะดวลจุดโทษแบบนี้ครับ เติมโปรตีนให้หัวใจกระชุ่มกระชวยหน่อยฮะ สัญญาณมาครับ สุดเจ๋งดวลกันกับออกัสแล้วติดเซฟออกัสซะอย่างนั้นครับโอ้โห
เซฟได้ครับ คนแรกครับไม่เข้าครับ
ยิงไปตรงตัวครับ
ลำดับการยิงครับคนที่สองครับของโกลเด้นบอย
โอ้โห ไม่เข้าครับคนแรกของแท็กทีมครับสุดเจ๋งพลาดไปครับ โอ้โห ทีนี้ต้องมาดูครับคนที่2 Golden Boy ครับถ้าเข้าก็จะชิงความได้เปรียบต่อเนื่องครับถ้าไม่เข้านี่ก็ ทำให้ความกดดันของทางฝั่ง แท็กทีมนี่เพิ่มมากขึ้นเลยฮะ พอสครับยิงติดเซฟเหมือนกันเนี่ยครับกลับมาเท่ากันเลยครับ
เซฟได้ครับผู้รักษาประตูครับของ
โอ้ไม่เข้าครับ พอสไม่เข้าโอ้โหสุดเจ๋งไม่เข้า
แท็กทีมพิงครับเซฟได้ครับ
มาดู คนที่2ของแท็กทีมครับ
ผู้รักษาประตูนะครับจะดวลกันครับ
ถ้าเข้าก็จะกลับมาเท่ากันนะครับ ทางบ้านนี่คนดูเยอะมากแล้วตอนนี้ เอาเองเลย
เข้าครับ
แม่นยำมากครับ
ผู้รักษาประตูครับของ
องศาครับ
แท็กทีมพิงครับลำดับต่อไปครับเป็น
คนที่ 3 ครับของ
การยิงลูกโทษนะจุดเตะโทษครับของโกลเด้นบอย
Golden Boy ถ้าเข้าเนี่ยก็จะ ชิงความได้เปรียบโยนความกดดันไปให้ทางฝั่งของแท็กทีมนะครับ อาเต๋อครับหมายเลข10ดวลกันกับองศา อาเต๋อโอ้โหมั่นใจมากครับ
เข้านะครับสำหรับโกลเด้นบอยครับการยิงลูกโทษณจุดเตะโทษ
เนี่ยเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ หลายๆทีมหลายๆสถาบันใหญ่สนใจฮะ
ลำดับการยิงครับของ แท็กทีมพิงครับ
มาดูคนที่3ครับของแท็กทีมนี้ถ้าไม่เข้านี่จบเลยนะครับ หมายเลข13อาโรนครับ เท้าซ้าย มาดูอาโรนจะได้หรือไม่ครับวัดกันกับออกัสอาโรนเข้ายังอยู่ครับโอ้
เข้าครับคนที่
โห
ครับของแท็กทีมพิงครับลำดับต่อไปการยิงครับของโกลเด้นบอย
เสมออยู่ 2-2ครับไปดูคนที่4ครับ
sudden death นะครับ1-1นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้เกียรติครับ1-1แล้วนะครับหลังจาก3คนแรกแล้วยังเสมอกันอยู่นะครับรวมเวลานะครับการยิงในเวลาการแข่งขันด้วยนะ
เข้าสู่ช่วง sudden death ครับ
ครับรวมสกอร์การยิงในเวลาการแข่งขัน
ถ้าเข้าก็จะได้เปรียบเลยครับ Golden Boy ครับโดยอันดาหมายเลข8ครับ โหนี่ วัดหัวใจนะฮะ อันดายิงติดเซฟองศาครับโอ้โห นี่องศาขยับไปถูกทางแล้ว
เซฟได้ครับ sudden death คนที่หนึ่งครับไม่เข้าครับสำหรับโกลเด้นบอย
เซฟได้ครับ โอ้ไม่ได้ครับโอ้ โห
sudden death คนที่หนึ่งครับของ Tag Team Pink ครับ
ไม่เข้าครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับยิงเข้าไปครับโอ้แบบนี้ชนะไปเลยครับแท็กทีมครับ
นะครับสำหรับทีมแท็กทีมพิงครับ
โอ
ท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติครับทีมชนะเลิศครับในการแข่งขันฟุตบอล
้ชนะในการดวล sudden death ครับ โอ้ นี่ฮะ ยิงก่อนเหมือนจะได้เปรียบแต่ถ้าไม่ได้ประตูก็กลายเป็นเสีย
ยุวชนอายุไม่เกิน 10 ปีนะครับ ในรายการ ACR Super League
เปรียบนะครับแบบนี้ โอ้สุดยอดครับแท็กทีมย้ำชัยได้ครับ
2026 ครับร่วมแสดงความยินดีกับแท็กทีมพิงและเป็นกำลังใจให้กับ Golden Boy
โอ้แล้วคว้ารางวัล ระดับประเทศ เงินรางวัล 100,000 ครับแล้วก็ได้สิทธิ์ไปประเทศจีนครับฟรีทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นในเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ
ครับเป็นกำลังใจครับให้กับน้อง